อร่อยที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยกินนมวัวมา นมวัวที่ส่งตรงมาจากฟาร์ม เอ็ม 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 Farm ของพี่เชน จากอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ส่งตรงมาสุราษฎร์คุณรู้ไหมว่าก่อนจะได้นมวัวที่ดี ต้องเข้าใจและเคารพธรรมชาติในความเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องของเขาซะก่อน เพราะว่าวัวสุขภาพดีก็จะให้น้ำนมที่ดีมีคุณภาพนั่นเอง ประโยคที่พี่เชนพูดตอนเราเจอกันที่เชียงใหม่ เอาจริงๆ คิดว่านมวัวเหมือนกัน รสชาติก็ไม่น่าจะต่างกันมาก พอได้ชิมเท่านั้นแหละ ถึงรู้เลยว่ามันโคตรจะต่างกันมากๆ นมสดที่แท้จริงเป็นยังไง ก็ตาสว่างกันวันนี้แหละ เข้มข้น หอม แล้วก็มีความหวานจากธรรมชาติจริงๆ สูตรเนี่ยก็เลยอยากจะใช้นมสดล้วนๆเนี่ยเอามาทำขนมปังดู แต่ยังไม่พอ พี่เชนเนี่ยยังส่งเนยมาให้ลองอีก กลิ่นอาจจะไม่ได้หอมฟุ้งเหมือนท้องตลาดทั่วไป แต่บอกเลยว่าเป็นกลิ่นนมเนยที่ธรรมชาติมากๆ ใครสนใจเนี่ยก็ตามไปสอบถามกันได้ กินเปล่าๆเนี่ยยังรู้สึกว่า